มาดูลุงเสือ
เอานับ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 
ลุงเสือ
อืม
ลุงเสือ
ถ่ายเอาไหมต้น
ลุงเสือมาทำอะไรกับเงินย่าพาฮะ
ปันสมผัก
เจ้าสวรรค์เงินเหรียญ เบิ้งมาโคนหัวข้าหมากแม่เบิ้งเบิ้ง
เนาะ โอ้จะมันถูกมันยาก
อืม
จะเป็นทุกข์มันยากว่าซั่น
พี่น้องเอ้ย เอานับเด้อนี่
โคตรพ่อ
เอาว่าเอาขึ้นดีๆเนี่ยเงินน่ะว่างไว้ที่ดินอะไร
พอแล้วนับ หนึ่ง
ลุงเสือ
ของน้องแหม่มมีอยู่ 40
เจ้าไปขายผักให้อีเบะบอกเมื่อกี้นี่
แม่น
เอามาทั่วไปขายบ่ให้จักบาท
เอาไปสองมัดได้20 บาท
บ่
เอามาคืนเพิ่นแล้ว
บาทนี้เลยมาสะเบิ่งบอกว่าขายผักได้จักบาทเบิ่งเบิ่ง
บอสิยืมเพิ่นบัดนี้
มีแต่เหรียญ เอามาเลี้ยงไว้ พี่ยาพากำลังคั่นผัก
เขียวปี
ประกาศเจียวปี
พระเจ้าอยากเขียว
เด้อน้องแหม่ม
คั่นใส่เกลือบ่
ปี
เออ
เป็นสอง
สองอย่าง200เงินขายผักจักมื้อนี่ได้200นี่ยาย เออเบะ จักมื้อ
20,000 30,000
มื้อละ60 70
น้อยๆขายก็ได้พอได้กาแฟ ได้ร้อนได้ลายบ่คันเท่าไร
คือหวานบ่มีแดดเนาะ ว่าเจ้าก็จะไปบีบมันคักหลาย
นะไปดีตัวที่จังไหนก่อน
ลุงเสือเจ้าหยิบขึ้นในเงินน่ะเร็วๆหยิบเก็บขึ้นเนี่ย
ไปที่จังสีตัวหักล่าง
เพิ่นบอกให้เราเอาเงินเหรียญไปแลกว่าซั่นเงินเหรียญบาท
จังน้ำเข้าใส่
ต้องแลกดอกซื้อกาแฟก็เอาเหรียญนั่นล่ะไปซื้อ ห่อละ5 บาทเนาะ เออเออเออ
อันนี้เอาไว้ให้เราเด้อหกนี่เด้อ
เออเออ
บ่ได้เอาได้อนี่
เอาไว้เป็นกาแฟทั้งเบิดเลย
บ่ได้เอาอันนี้
กินกาแฟเออ
นับไว้นี่
เบิ่งยาพาคั่นสมผักต่อ คั่นใส่เกลือ
เออคั่นใช้เกลือแล้วหักกะล่าง
บ่เบะ คั่นจักรอบเนี่ย
เออ คั่นรอบเดียวนี่แหละ
ไป ไปเด้อ
เออเออเออไปไป
ไปนั่งก่อน ด้วยสามารถเดี๋ยวต้องขายให้เด้อ
เออเออเออเอาไปโลดเอาไปโลด ลูกเสือเอาหมกทั่วไปขายให้เบะ
ไปแล้วกินสองมัดเอามา
เออเอาไปในทั้งบันหน่อย
เอาไปโลดใส่ถุงนะไป
เอาไว้เลยล่ะไม่ยังจ่อย
อืม
ลงไปนี่ก็เบิดมันขายง่ายอยู่หมกตัวนี่
อืมตำสองหน่วยก็อิ่มละหมกทั่ว บานนี้เฮ็ดจังไดต่อ
วันนี้ฮักก็ เกลือคั่นอีกแล้วก็เอาน้ำต้มข้าวใส่แล้วก็แล้ว
เออถ้าเบิ่ง
หลายอัน
อันนี้เฮาต้ม
เออ
เมื่อกี้นี่จี้ข้าวจี้กินแซ่บแซ่บพี่น้องเลยข้าวจี้ทาไข่ อันนี้ต้มข้าวเด้อ ข้าวเหนียวนะคะ
ปั้นเท่าละหน่อยเท่าละ
ต้มข้าวเหนียวนะคะต้มข้าวเหนียว
10บาท 20 บาท
โอ้เบะสุกละเบะ เปื่อยแล้วข้าว
อันละปลามันเย็น
ต้มข้าวเหนียวใส่อัน
ใส่
เป็นน้ำใส่ผักดองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิปรุงหม้อลงก่อนบัดนี้
น้ำอันใช้ละกัน
เทออกด้วยค่ะให้มันเย็นเนาะจึงเอาใส่สมผัก
เออ
นี่นะคะ
ต้องมาสูบ่บูดไว้นะ
เพื่อไม่ให้มันบูดนะคะ
นี่น้ำเลี้ยงเหลือ แล้วไม่ทางกัน
ระหว่างที่ทาให้น้ำมันเย็นเนาะค่ะเนาะ สิได้คั่นสมผักต่อ
ขันมันเยอะ
เบิ่งยาผ้ากินข้าวเที่ยง
ครับเอาถอดเสื้อกันแล้ว
ข้าวเที่ยงคือได้มะขามหวาน
เอ้ยเอามาแต่วัด
มาแต่วัด
ปูเพิ่นบอกสันเนาะ เอา
ปูบ่ฉัน
เออ
ก็เลยเอามา
เอาของถอยมาเลย ความหวาน ก็ขอจ้อง
นี่แอดปิ้งปลานะคะเมื่อกี้ปลาช่อนนะคะ
กิ่งปลา
เบะข้างไฟอยู่บ่
บ่ นั่นแหละ
ข่อยกินไปก่อนแล้วตอนนั้นเบะยังบ่หิว แอดก็เลยกินไปก่อนค่ะนี่แจ่วนะคะแจ่วปลาร้า
แซ่บหลาย
มันฮ้อนๆนะแซ่บข่อยกินไปตัวหนึ่ง
แซ่บมันนะ
พิงไฟพร้อมหนาวแห้งมื้อนี้
ฝนตกพี่น้องเลย
ฝนตกไปเก็บผักกับฟ้าว ฝนน้ำดาก
มาพากินข้าวกับมะขามหวานแซ่บ น้ำกินก็หลายเลย ข้าวเนาะ กินยังก็ง่ายๆ
มองมะขามหวาน เมื่อกี้เขาก็จี้เขาจี้ ทาไข่กับกินปิ้งปลา
แซ่บหลาย
แซ่บบ่เบะ
มาเด้อมาเด้อ
เอิ้น FC เอิ้น
FC
ป้าออน
กินแบบ
ไลฟ์สดอยู่
ง่ายๆ
ป้าออนแล้วกินแล้ว
ปิ้งปลาก็มี ยำแจ่วมะพริก
บิแม่บิปลาเนี่ย
มะพริกสดก็มี
ปล่อยตำแจ่วบักพริกแห้ง แซ่บบ่เบะ
ใช่
ฮะบอกแล้วว่ามันแซ่บ
พ่อบ่อยากกิน
ว่าบ่อยากบ่อยากกินโลดกินโลด
กระแทบอยู่ แล้วเขาแรงเลย
แล้วก็แล้วตัวมีจักหน้อยมะขามนั่น
ไม่สาม
ชิมอยู่แกะนะ เออหน่วยมันงาม
เออเอาไปปลูกแม่เอาโลด เออ
เมื่อกี้เพื่อนบ้านแวะมาเล่นด้วย อันเด้เบะป่ายังมีเจ้าจิปิ้งกินอีกบ่
อันนั้นเออแต่ทอด กรอบที่ก็ตำถั่ว
ปลา
ปลาหน่อยนี่แค่
ปลากระเดือดบ้านเขาเอิ้น
ไปสอน น้ำไม่ที่
ตากแดดบ่นะเบะ
ตากแดดไม่ทันเห็นค่ะพอดีต่อ
ทอดกินกับแจ่วตำแจ่ว มันเขาโอ้สมใช่มะขามก็จะ ความสมมันหวาน
อันนี้เขาก็ซาวเขาคั่นน้ำผักออกเลย เขาก็ซาวเกลือใส่ผสมใส่เอาน้ำต้ม
น้ำต้มข้าวเหนียว เย็นเหรอเด้อค่ะอันนี้ใส่ยังในเบะ
เอาใส่เกลือจักหน่อยก่อน
เมื่อกี้ใส่เกลืออีกนิดนึงนะคะแล้วก็ผงนัวนะคะ
เออผงนัวใส่
บ่ใส่บ่ได้บ่ผงนัว
มันบ่แซ่บนี่แหล้วคำบ่ใส่ก็ได้เออ
บ่
ต้องใส่แหล้วเนาะมันก็จังแซ่บ
รสชาติเฮาก็ซิมเอาอยู่แล้วเนาะมักแบบใดเนาะ เค็มหน่อยเค็มหลายเฮาก็แจ๊ะๆซิมเอา
มันก็คือเฮาคั่นสมปูสมปลานี่แหล้วเนาะ สมผักก็ได้เข้มหลายก็บ่แซ่บ เฮาก็คั่นจังสิบัดนี้เฮาก็เอาน้ำเข้าลงมา เบิ่งเขามีอยู่
ได้ใส่น้ำตาลอยู่บ่
ใส่อยู่
ใส่แล้วบ่เมื่อกี้นี่
อืมบ่ได้ใส่ใส่แป้งนัวหน่อยนึง
บ่ เย็นแล้วบ่เป๊ะ เย็นแล้วเนาะ
อืม
เย็นคือควันขึ้นซั่น จับเบิ่งแล้วบ่ จับเบิ่งแล้วบ่ว่าเย็น
น้ำตาลใส่จักหน่อยเพิ่นว่า
ฮะจับเบิ่งแล้วบ่น้ำนั่น
สูตรพระเบี้ยวเพิ่นใส่น้ำตาล
บ่
ฮะโอ้ยพ่นอุ่นนี่
เอ๊ะ พอดีบ่ลวกเนาะ
เออบ่ลวกดอกพอดี อุ่นๆหนึ่ง
ถ้าเราใส่น้ำร้อนมันสิเฮ็ดให้ผักมันสีเหลืองเนาะ
เออ
ผักมันสิสุก
บ่ใส่เออ สองสามมื้อมันก็ขึ้นสีเด้ นี่จ้ะ
จาง ชิมเลยเด้อค่ะเมื่อกี้นี้แตะชิมดูนะคะ
เออแจ๊ะเอิง ตัว คั่นสมเนื้อสมหยังคือกันน่ะนะฮะก็ต้องซีมมันแหละเนาะ
ใส่เกลืออีกนะคะ คือสีนัวเนาะ
นัวแหล้วเนาะ คั่นยามใดก็เบิดอยู่
นัวอยู่ฝีมือ
<laughs> อันนี้สิได้คั่นอีหยังนางๆเนาะฮ้อนยองน้ำมันออกมาแห้ง
กินสองสามมื้อก็เบิดเด้อค่ะนี่
เออ
อันนี้บ่ได้ขายดอก
เบิดอีหลีแล้วบ่คั่นหลายเออ
เฮ็ดไว้กินได้อค่ะนี่
คั่นพอได้กิน อืมปันหมูกินนั่นแหละ
บ่ใส่อีกบ่น้ำพอแล้วบ่
ใส่ยังสิใส่อยู่ ลืมแกะ
เออแจะอีก
ใส่หมดนี่
นี่
ข้าวอันนี้
ข้าวต้มข้าวเหนียวต้มนะคะ
ข้าวต้มแล้วเรียบร้อย
โอ้หอมข้าวหอมน้ำข้าวต้มข้าว
บ้านนี้ จาง มื้ออื่นยังสิ
เรียบร้อยนะคะ ถ้ามันร้อนพรุ่งนี้ก็กินได้นะคะแต่ถ้าไม่ร้อนก็ประมาณ2
ได้แล้วเนาะ
วันนะคะ ชิมอีกแล้ว
อืมจับซิมมึงนำ
เออ ชิมแล้วชิมอีกนะคะ
<laughs> สำเร็จ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา
เห็นมาเรื่อยๆ เอาขวดก็ได้
family ด้วยนะคะ
จะได้ราคาสิ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ผ้าเช็ดไปใส่วะ